บาปก็เป็นสมมุติบุญก็เป็นสมมุติบุญเป็นเครื่องหนุนให้ถึงนิพพาน วันนี้เป็นวันสงบ ใจความฟุ้งซ่านของใจเข้าสู่ธรรม วันนี้เป็นวันมาฆบูชา ต้นเหตุที่เป็นมาฆบูชาก็ มีพระอรหันต์ 1,250 องค์ ซึ่งบวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาซึ่งพระพุทธเจ้าทรงบวชเองทั้งนั้นมาเองในวันนั้นไม่มีใครได้นิมนต์ท่านมา อยู่ๆท่านก็มาพร้อมหน้ากัน ล้วนแล้วแต่พระอรหันต์ 1,250 องค์และ พระพุทธเจ้าทรง บวชให้ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา ทั้งนั้นเหมือนกัน ท่านทรง ประทาน โอวาท แก่ภิกษุทั้งหลายที่เป็นพระอรหันต์ล้วนๆนั้น ท่านแสดงไว้ ว่า สัพพปาปัสสะอกรณัง นี่ท่านแสดงแก่ผู้บริสุทธิ์ล้วนๆเนี่ย เป็นคติและเป็นเครื่องลื่นเริงของบรรดา พระสงฆ์1,250 องค์ซึ่งเป็นพระอรหันต์ล้วนๆนั้นได้ฟังเป็นเครื่องลื่นเริงใจท่าน และเป็นที่ระลึกอันใหญ่หลวงจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ ในพระบาลีท่านแสดงไว้ว่าสัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่ง กุศลสู้ปสัมปดาการยังกุศล ผลบุญให้ถึงพร้อมหนึ่งนะสจิตตปริโยทปนัง การทำจิตของตนให้ป่องใสจนกระทั่งถึงความบริสุทธิ์หนึ่ง เอตังพุทธาสาสนังนี่เป็นพระโอวาทของพระพุทธเจ้า ทั้งหลายหรือว่าทุกพระองค์ก็ได้ ท่าน พระพุทธเจ้าทั้งหลายไปเลยรอบรวบไปเลย จากนั้นท่านก็แสดงไปเป็น ปริยายไปอีกแยกออกจากข้อใหญ่ใจความสาม บทนี้แล้วก็แยกไปว่า อนุปวาโด อย่าไปกล่าวร้ายกับผู้ใดอนุปคาโตอย่าไปทำร้ายผู้หนึ่งผู้ใดตลอดสัตว์ทั้งหลาย ปาติโมกเขจะสร้างมโลสังรวมอยู่ในพระวินัยปาติโมกข์คือพระวินัยหรือกฎหมายพระ มัตตัญญูตาสทา มัตตัญญูตา จะพัดตัดสมิง เป็นผู้รู้จักประมาณในการขบการฉันการรับทาน จำเอานะเป็นข้อเป็นข้อวันนี้แปลเลยวันนี้นะ ปันปัญจสยนาสนัง ยินดีอยู่ในที่นอนที่นั่งอันสงบสงัดปราศจากความทุกข์พล่านทันที อธิจิตเตจะอาโยโค ประกอบจิตของตนให้มีความสงบผ่องใส จนถึงขั้นบริสุทธิ์ เหล่านี้ก็เป็น เอตังพุทธานาสาสนังเหมือนกันเป็นพระโอวาทของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ท่านสอนให้ละความชั่วทั้งนั้น ให้บำเพ็ญแต่ความดีงามจนกระทั่งถึงที่สุด แห่งความดีงามแล้วก็เรียกว่าถึงความพ้นทุกข์ ท่านแสดงไว้อย่างนี้ในวันนั้นท่าน แสดงเป็นพระโอวาทเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์นี่เราทั้งหลายก็ เป็นลูกศิษย์พระตถาคตท่านแสดงไว้เป็นเครื่องรื่นเริงของ พระสงฆ์ 1,250 องค์ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นผู้ บริสุทธิ์ละบุญบาปทั้งหมดได้โดยสิ้นเชิง ถ้าฟังที่ว่าบุญก็ละ บาปก็ละคือบุญเป็น บันไดหนุนเป็นเครื่องหนุนให้ถึงความพ้นทุกข์บาปก็ละ คือบาปนั้นเป็นสิ่งที่กดถ่วงลง ให้สัตว์โลกได้รับความทุกข์ความลำบากเพราะการกระทำของตน ส่วนความดีนั้น เกิดขึ้นจากการทำความดีของตนโดยลำดับ จนหนุนขึ้นถึงที่สุดเหมือนบันได พาดขึ้นถึงที่สุดของบ้าน ขึ้นบันไดแล้วก็ขึ้นถึงบ้านแล้วก็ปล่อยบันได ขึ้นถึงที่สุดวิมุตติหลุดพ้นแล้วก็ปล่อยบุญและบาป ซึ่งเป็นเรื่องสมมุติทั้งมวลอันนี้เป็นสมมุติ บาปก็เป็นสมมุติบุญก็เป็นสมมุติ เป็นเครื่องหนุนบุญเป็นเครื่องหนุนให้ถึงนิพพานพอถึงนิพพานแล้วเลยสมมุติทั้งหลายเหล่านี้ไปแล้วอันนี้เรียกว่า ปุญญาปาปะปหินะบุคคลเป็นผู้ ละบุญและบาปซึ่งเป็นแดนสมมุติเสียได้โดยสิ้นเชิง นี่พระว่าของพระเจ้าทรงแสดงไว้ วันนี้จึงเป็นวันสำคัญ ในเวลาบ่ายท่านมาเองด้วยกันทั้งนั้นพระองค์ก็ประทานโอวาทเป็นที่ระลึกเป็นที่ลื่นเริง ของบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย แล้วก็เป็นมรดกตกทอดมาถึงพวกเรา ให้ได้ประพฤติปฏิบัติตาม อย่าปล่อยใจปล่อยกายวาจาปล่อยใจนี่สำคัญมากถ้าปล่อยใจแล้วกายวาจาซึ่งเป็นบริษัทบริวารเครื่องใช้ของใจ ก็เป็นการปล่อยไปด้วยเพราะกายวาจาเป็นเครื่องมือของใจ จะทำดี จะทำชั่วพูดดีพูดชั่วออกไปจากกายวาจาแล้วทั้งสองนี้ออกไปจากใจ ถ้าใจได้รับการอบรมแล้วการพูดการจาการกระทำทุกอย่างจะมีความสังรวมระวัง ในความผิดถูกดีชั่วที่ตนจะกระทำลงไปแต่ละชิ้นละอัน นี่เรียกว่าใช้ความระมัดระวัง